สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่ 16 กรกฎาคมเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างนะคะ ที่ผ่านไปก็ยินดีกับหลายๆท่านเลยทีเดียวที่ยังมีโชคกันอยู่นะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีนะคะ รวมทั้งอาจารย์ศรีด้วยนะคะ เราก็จะมาดูตั้งแต่ วันอาทิตย์นะคะ ดวงของท่านทั้ง 8 วันนะคะ ว่าเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ เทพเจ้าแห่งตัวเลขนะคะ อุเยอาเยปะชดะ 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 ซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ มาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ของวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ วันที่ 16 กรกฎาคมเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นั้นจะได้โชคจากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์ เขาบอกว่าโชคลาภนั้นจะได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟนนะคะ อายุแฟนพศเกิดแฟน บางท่านบอกไม่มีแฟนทำไง กับคนที่เรารักค่ะ คนที่เรารักอยู่บ้านนะคะ เราอยู่กับใคร เรารักใครอย่างไร เราก็อายุเขาคนนั้น มาซื้อเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ เพื่อนสนิทก็ได้ อายุแฟนพศเกิดแฟนนะคะ แล้วก็จะได้จาก โชคมันมีน้อยนะคะ จะได้จากใบ บัตรทำงานพนักงานที่เราไปสแตมป์นะคะสแตมป์บัตรทำงาน ถ้าไม่ได้ไปทำงานเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านก็ได้นะคะ หรือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวออกลูกออกหลานก็ลองดูนะคะว่าเขา ออกกี่ตัวนะคะ บ้านเลขที่เราอะไรนะคะ ก็ไปซื้อตรงนั้นนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เลขเด่นนั้นนะคะมี6นะคะ มี8นะคะ แล้วก็มี3นะคะ 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จาก เจ้าที่บ้านนะ ดูแลเจ้าที่บ้าน เจ้าที่บ้านจะให้โชคนะคะ เราดูแล ท่าน ท่านดูแลเรา จุดธูปไหว้นะ เป็นธูปโค้ง เป็นธูปงอ ธูปยาว ธูปสั้น เป็นตัวเลข ก็ลองดูนะคะ เจ้าที่บ้านให้โชค ดูแลเจ้าที่บ้าน แล้วก็ จากความฝันนะคะท่านฝันถึงคนเป็นท่านฝันถึงคนตายท่านฝันถึงผีบอกนะคะก็ ถ้าฝันผีบอกก็ เอาขึ้นแต้มลงแต้มงวดแล้วก็มีคนฝันถูกนะคะฝันถูก3ตัวตรงๆแต่ว่าหาซื้อไม่ได้เลขมันอั้นหรือเลขมันไปตรงกับเลขของใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ งวดนี้เอาใหม่เนาะความฝันนะฝันถึงผีบอกบนคนบอกล่างเขาให้คุณคนเดียวนะอย่าไปให้ใครถ้าให้แล้วมันจะเคลื่อนมันจะย้ายนะคะแล้วก็ ฝันถึงคนตายก็ลองไปถามญาติถามเพื่อนว่าเขาอายุเท่าไหร่ฝาโรงอะไรนะคะฝันถึงคนเป็นก็ลองไปถามเขาดูว่าอายุคนเป็นที่คุณฝันนั้นอายุเท่าไหร่อย่างไรนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะเลขเด่นนั้นนะคะมี9มี1แล้วก็มี8นะคะมี9มี1มี8 3ตัวมา1ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะท่านที่เกิดวันอังคารโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันอังคาร เขาบอกว่าจะได้จากเลขรถนะคะ จะได้จากเลขรถ เลขรถเลขคำชะโนดนะคะก็ลองดูนะอาจารย์ศรีก็เกิดอังคารนะคะ แล้วก็จะได้จากอายุคนที่เสียชีวิตนะคะจะได้จากอายุ คนเสียชีวิตก็คือญาติเพื่อนนะคะ ถ้าไม่มีญาติไม่มีเพื่อนถ้าคุณไปเยี่ยมใครป่วยที่โรงพยาบาลก็ดูเลขห้องนะคะถ้าไม่ได้ไปไหนเลยรถคุณที่เสียรถคุณที่ซ่อม ก็ได้เช่นกันนะคะก็ได้เช่นกันนะคะหรือคุณจะเห็นรถอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาก็ได้เช่นกันถ้าไม่ได้ไปไหนเห็นข่าวออกทีวีก็ซื้อตามนั้นนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารรถอาจารย์ศรีรู้สึกว่า5 5 6 4 9เดี๋ยวพออาจารย์บอกว่าอาจารย์เกิดวันอังคารเลขรถอาจารย์อะไรจะโทรมาถามอาจารย์บอกเลยดีกว่านะ5649รถอาจารย์นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะโชคนั้น3ตัวมา1ตัวนะคะมี7นะคะมี1แล้วก็มี3 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะวันพุธกลางวันนั้นโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางวันโชคเขาบอกว่าจะได้จากไหนอย่างไรพุธกลางวันเขาบอกว่าโชคนั้น จะได้จากคนพิการจะได้จากคนนั่งรถวินแชร์นะคะนั่งรถวินแชร์คนพิการหรือไม่จะได้โชคจากพระราหูนะคะพระราหูค้นทรัพย์พระราหูให้โชคหรือคนพิการ โชคจะได้จากผู้ชายนะนั่งรถวินแชร์หรือเป็นผู้ชายแต่ไม่ได้พิการก็ได้ขี่จักรยานก็ได้นั่งขายแผงลอตเตอรี่ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจจะมีหลายเบอร์อาจจะมีเบอร์เดียวตัวไหนออกแล้วตัวไหนไม่ออกนะคะก็ลองดูนะท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้โชคนะคะเลขเด่นนั้นมี1มี4แล้วก็มี5นะคะมี1มี4มี5 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางคืนโชคนั้นจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางคืนโชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จาก ผู้หญิงท้อง ผู้หญิงท้องผู้หญิงขาวอวบให้โชคนะคะผู้หญิงท้องผู้หญิงขาวอวบให้โชค หรือ เพื่อนต่างถิ่นต่างแดนโทรมาบอกว่าเลขเด่นเลขดีเลขดังก็อย่าทิ้งเลขของตัวคุณเองก็แล้วกันนะคะหรือไม่ท่านไปขอเลขเด่นเลขดังมา ท่านไปขอเลขจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเจ้าเข้าทรงหรืออะไรยังไงคือได้หมดนะคะจาก สิ่งที่คุณไปขอมานะถ้าขอถ้าถูกก็ต้อง ไปแก้ด้วยนะคะไม่งั้นมันจะติดขัดงวดต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนท้องนะคะผู้หญิงขาวอวบให้โชคนะคนต่างถิ่นต่างแดนนะต่างจังหวัดโทรมาบอกนะคะแล้วท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านเองนะคะท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านเองนะคะเลขเด่นนั้นมี2มี1มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพฤหัสบดีโชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพฤหัสบดีโชคเขาบอกว่าจะได้จาก บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ เลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เขาเรียกว่าเลขใกล้ตัวนะคะถ้าท่านจุดธูป ถ้าท่านจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะเจ้าที่เจ้าทางก็จะให้โชคนะคะบวงสรวงหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็ดูธูปนะว่าเป็นเลขอะไรถ้าจุดธูปสั้นก็จะเห็นชัดเจนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะเจ้าที่ให้โชคเลขที่บ้านให้โชคเลขรถให้โชคท้ายเบอร์โทรศัพท์ ให้โชคสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ มี1มี0มี6 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ โชคของท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะจะได้จากนางไม้นางตะเคียนนะคะนางไม้นางตะเคียนท่านใกล้วัดใกล้ ที่เขาเอานางไม้นางตะเคียนมาก็ลองไปขอต้องไปขอนะเอาแป้งลูบนะคะไม่ใช่ขูดนะคะ ท่านก็มีตัวตนท่านก็เจ็บเนาะ เขาโบราณเขาบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ ดูตัวเลขถ้าเขาให้เราเราก็จะมีโชคจากตรงนั้นนะนางไม้นางตะเคียน หรือ เลขที่บ้านนะคะเลขที่บ้านที่ท่านอยู่นะคะบ้านเช่าหรือบ้านอะไร โรงงานหรือออฟฟิศที่ท่านอยู่ที่ท่านไปนอนนะก็จะได้โชคจากตรงนั้นนะคะ เลขเด่นนั้นนะคะมี2มี1มี2มี7นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ3ตัวมา1ตัว มี1มี2มี7นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไร วันเสาร์โชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากเลขรถ รถใหม่รถป้ายแดงท่านซื้อรถป้ายแดงมาใหม่ ก็ลองซื้อติดไว้นะคะซื้อลอตเตอรี่จากที่อู่รถก็ได้เนาะพอถ้าเขาเอาลอตเตอรี่มาขายหรืออะไรแบบนี้มันก็จะมีนะแต่ซื้อไกลบ้านนะอย่าซื้อไกลบ้านนะคะซื้อลอตเตอรี่ไกลบ้านซื้อเลขรถป้ายแดงนะคะเพราะว่าออกวันนี้โชคมันจะต้องมีละอะไรแบบนี้เนาะก็ซื้อติดไว้นะคะ ถ้าหากว่าไม่มีรถป้ายแดงนะคะเพื่อนมาเที่ยวหรืออย่างไรก็ลองซื้อรถเพื่อนก็ได้นะไปท้องถนนเห็นรถป้ายแดงจะต่อหน้าต่อตาก็ซื้อเลขรถป้ายแดงเลขที่ท่านชอบก็ได้นะคะได้เช่นกันนะคะถ้าไม่มีรถป้ายแดงไม่มีรถอะไรรถของเรานั่นแหละจะเก่าจะใหม่มอเตอร์ไซค์ปิกอัพอย่างไรก็ได้คือเลขรถนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ ไม่มีรถนั่งแท็กซี่นั่งมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์นั่ง รถตู้รถทัวร์อะไรก็ซื้อเลขรถที่เราชอบนะคะแล้วก็เลขที่ท่านคำนวณ เลขท่านคำนวณหรือ ท้ายบัตรประชาชน แล้วก็เลขบัตรที่ท่านต่อคิวไปฉีดยาวัคซีนก็ได้นะคะ บัตรจอดรถก็ได้เช่นกันนะคะเลขคำนวณบัตรจอดรถบิลค่าน้ำค่าไฟมาช่วงนี้พอดีก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะเลขเด่นมี1มี9มี2นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ3ตัวมา1ตัว เลขเด่นที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะคะข้างบนก็คือเด่น9เด่น0รอง3นะคะเด่น9เด่น0รอง3ดับ8ชนเด่นนะคะ ข้างล่างนะคะเด่น4เด่น4เด่น8รอง6นะคะ เด่น4เด่น8รอง6ข้างล่างนะคะดับ3ชนเด่นเลขดับของอาจารย์ศรีส่วนน้อยที่จะมานะคะน้อยมากนะคะ หมดแล้วเนาะก็คือ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามอาจารย์ศรีไม่ว่าจะ YouTube ไม่ว่าจะในเพจนะคะไม่ว่าจะกลุ่มปิดใน Facebook และขอบคุณที่ท่านแชร์ไปให้เพื่อนที่ไม่รู้จะเอาเลขตรงไหนอย่างไรนะคะก็แชร์ไปให้เพื่อนนะคะเป็นแนวทางนะคะแล้วก็ท่านไหนมีคู่โต๊ดอย่าลืมเอาไปเข้าในกลุ่มปิด ในเพจอาจารย์ทำให้ฟรีนะคะ ทำให้ฟรีเข้ากลุ่มปิดก็เข้าฟรีค่ะในใต้คอมเมนต์ YouTube อาจารย์จะไม่ทำให้มีคนมาขอดูดวงอาจารย์จะไม่ดูเพราะอาจารย์จะไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลาเที่ยงตรงนะคะของทุก วันอังคารและวันศุกร์นะคะ วันละ2 ชั่วโมงดูดวงฟรีนะคะอาจารย์จะ ดูตรงนั้นแต่ใต้ YouTube อาจารย์จะไม่ดูให้ท่านฟรีและจะไม่ทำคู่โต๊ดนะคะ ท่านไหนดูดวงส่วนตัวก็โทรไปได้นะคะณตอนนี้มีโปร99 บาท2คำถาม1คำถาม49 บาทนะคะถามเต็มๆคือ300นะคะก็ยินดีทุกท่านนะคะที่เข้าไปดูดวงกับอาจารย์ศรีตอนนี้โควิดอาจารย์ก็จัดโปรนะ2คำถาม99นะคะ1คำถาม49ก็มีคนโทรเยอะแยะทุกวันเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกท่านรวยๆแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะโควิดมันยิ่งพุ่งแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะคะก็ รักษาเนื้อรักษาตัวไปไหนมาไหนก็ติดแมสด้วยนะคะขอบพระคุณมากขอให้รวยนะคะขอบพระคุณจริงๆขอให้รวยทุกท่านเลยรวมทั้งอาจารย์ศรีด้วยนะคะรักทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ